อุ้มลักขณาฟาดประโยคเด็ดชัดเจนในคำตอบหลังบอลขอโอกาส บอลกฤษณะอดีตสามีของอุ้มลักขณาได้โพสต์ข้อความล่าสุดขอโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง จะรอแม้นานแค่ไหน หลังจากที่นักแสดงสาวสุดสวย อุ้มลักขณาได้ออกมาประกาศเป็นโสดอีกครั้งหลังแยกทางกับอดีตสามี บอลนั้นได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรียกได้ว่าการกลับมาเป็นสาวโสดแบบคุณแม่ลูกหนึ่งของอุ้มนั้น เธอสวยและปังขึ้นมาก ล่าสุดทางด้านบอลอดีตสามีได้โพสต์ข้อความผ่านทาง IG Story เป็นรูปของลูกสาวของทั้งสองคนโดยมีใจความโอกาสกลับมากับอุ้มลักขณากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง หลังมีใจความระบุว่าป๊าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จรอวันที่ม้ากับลูกมาอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงแม้จะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนป๊าจะพยายาม และยังได้โพสต์ภาพรายการที่ลูกสาวนั้นชอบและเขียนแปะเอาไว้ อย่างคิดถึงลูกสาวสุดที่รักค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นอุ้มก็ได้โพสต์ภาพตัวเองและยังเขียนแคปชั่นด้วยประโยคเด็ดที่ว่า บ้านใหม่ Only No Renovate งานนี้ทำเอาชาวเน็ตนั้นเข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้รัวๆ ซึ่งแต่ละคนยังได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ด้วยอีกค่ะ